17 แล้วนะคะ งานนี้มีขึ้น
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับกรุงเทพมหานคร เปิดศักราชท่องเที่ยวปี 2560 จัดงานมหกรรมท่องเที่ยวสุดยิ่งใหญ่ เทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2560 เที่ยวเมืองไทยให้ครบมาพบกันที่สวนลุม พบกับกิจกรรมท่องเที่ยวปลุกกระแสท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้ง โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา พร้อมเยี่ยมชมโซนท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋สไตล์ลึกซึ้งหมู่บ้าน 5 ภาค รวบรวมของดีของเด่นจากทุกภูมิภาคของเมืองไทย เพื่อสร้างการรับรู้เอกลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่น ประกอบไปด้วยหมู่บ้านภาคเหนือ เหนือฝันล้านแรงบันดาลใจ หมู่บ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีสานแซบนัว หมู่บ้านภาคกลาง สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม หมู่บ้านภาคใต้ ปักใต้ปักหมุดหยุดเวลา และหมู่บ้านภาคตะวันออก สีสันตะวันออก
ก็เรานำของดีๆเนี่ย ทั่วทุกภาคของประเทศทั้งอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมเป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมทั้งอาหารนะครับซึ่งเอามาเนี่ยเพื่อให้ คนไทยที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปทุกที่เนี่ย ผมมั่นใจว่ากิจกรรมนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ควรพลาดผมว่าวันเดียวเดินไม่หมดนะครับฉะนั้นคิดว่าท่านควรจะมาก็ขอเชื้อเชิญทุกท่าน ได้มาร่วมงานนี้นะครับ
นอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังเปิดโซนพิเศษ รวมน้ำใจมอบให้ชาวใต้ ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี 2560 ครั้งที่ 37 นี้ เพื่อนำรายได้ทั้งหมดมอบให้แก่พี่น้องชาวใต้ผู้ประสบอุทกภัย ยังได้ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน ตรุษจีนวิถีไทยเก๋ไก๋เปียรกาปี 2560 สัมผัสบรรยากาศตรุษจีนจากทั่วไทยสืบสานสัมพันธ์ไทยจีน
เทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2560 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 มกราคม ถึง 29 มกราคมนี้ เวลา 14 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาที่สวนลุมพินีครับ
เปิดให้เข้าชมฟรี ซึ่งผู้เข้าร่วมงานสามารถเดินทางด้วยรถประจำทาง รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ลงสถานีสีลม รถไฟฟ้า BTS ลงสถานีศาลาแดง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ททท. Call Center 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยครับ